สวัสดีค่ะ ส่องภาพโมเมนต์ลิซ่าควงคุณแม่เที่ยวเมืองนอกชิลๆ หลังโชว์ในเทศกาลดนตรีระดับโลก Coachella นับเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักน่ารักของคุณแม่จิตทิพย์ค่ะ กับการบินลัดฟ้าไปหาลูกสาวสุดที่รักลิซ่าแบล็กพิ้งก์ถึงประเทศสหรัฐอเมริกา หลังสี่สาวแบล็กพิ้งก์ขนเพลงฮิตไปโชว์ในเทศกาลดนตรีระดับโลก Coachella สองพันยี่สิบสาม ในฐานะ headliner ของงาน แน่นอนว่าโชว์ครั้งนี้ลิซ่าประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการ K-pop พร้อมเรื่องราวดีๆมากมาย ซึ่งแอดก็ขอยกอีกหนึ่งโมเมนต์ดีๆมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกัน นั่นก็คือโมเมนต์หลังจากเสร็จสิ้นตารางงานลิซ่าก็ควงแขนคุณแม่จิตทิพย์ไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆในอเมริกา ซึ่งจากโพสต์คุณแม่ยังระบุด้วยว่าเที่ยวกับลูกก็จะประมาณนี้เนาะ จากภาพที่เห็นคือสีหน้าท่าทางของลิซ่านั้นดูก็รู้เลยว่าน้องแฮปปี้สุดๆ enjoy แค่ไหนเมื่อได้อยู่กับครอบครัวกับคนที่รักที่สุด ขณะเดียวกันจากภาพแฟนคลับยังตาดีเห็นกระเป๋าแบรนด์หรู CELINE ของคุณแม่จิตทิพย์ถืออยู่ ในขณะที่เดินเที่ยวเล่นกับลิซ่า จากข้อมูลเป็นกระเป๋าทำมาจากผ้าแคนวาส สีขาวลายโมโนแกรมสัญลักษณ์ของแบรนด์ CELINE หุ้มขอบหนังรูปวัวสีน้ำตาล มีช่องสัมภาระภายในขนาด สิบเอ็ดคูณหกคูณห้า นิ้ว มีสะพายข้าง มีราคาประมาณอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท แน่นอนค่ะว่าเมื่อแฟนๆได้เห็นก็เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆถึงโมเมนต์นี้ อย่างเช่น อยู่กับแม่ก็เป็นเด็กน้อยน่ารักจริงๆ ยิ้มเหมือนเด็กน้อยเลย น่ารักมาก วันนี้เป็นเด็กน้อย เมื่อวันก่อนในคอเชอร่าสาวสวยคนนั้นใครนะ น่ารักมาก Love you Lisa น่ารักจังเลย ดูเด็กน้อยยิ้มสิคะ อยู่กับแม่ก็เป็นไอ้เต้าป๊อกแป๊ก เต้าน่ารัก และนี่ค่ะก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนเท่านั้นมีแต่คำว่าน่ารักเต็มไปหมด ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ